ไอ้ฟอร์จูเนอร์เนาะ
โอ้ยสวัสดีครับดูครับ
มดจะถ่ายทำไม
อ้าวไม่เห็นเป็นไรเลย
เสียว
อ่ะ
ได้เลย
แพทินัมก็ขึ้นไปแล้วสูง
อ่านี่ครับบรรยากาศครับผม
ป๊าดมากินเข่าวติสู
เออไปที่น้ำยิ่งชัด ก็พี่สูหนึ่งตัว
อ๋อ
ป้าดป้าดเห็นเมืองเลย
มือว่านก็เป็นหลง มือว่านก็เป็นหลงเข่าปลา
ชอบมาก
นี่ครับ
ก็ถึงบอกว่าปามมองเห็นตอนกลาง
นี่ฮะ
ป๊าดข้างล่างสวยมาก
คืนมาว่า
เห็นไหมพี่สูเรามาเที่ยว
ดูทุกค
มาชมวิว
เออ
เออ
น
ไปโชว์
พี่สุ
ทุกคน
วิว
เรามาชมวิวเช้าพอดีเลย
เรามาชมวิวนะ
เลิศมาก
บอกแล้วให้ใครหาสถาน
แล้วเป็นวันหยุดแล้วเราจะเป็นคนตื่นเต้นเหมือนนี้ตลอดจะไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน
ป้าดพี่สูพาขึ้นมา
อุ้ยอุ้ยดอกไม้ทางขวานี่ดู
อยากเล่นอยากเล่น
ผู้หยอดด้วย
มาฝั่งนี้เนี่ย
อุ้ยข้างอุ้ยดอกไม้สวยมาก
อุ้ยดอกไม้สวยมากอ้วนชอบมาก
ว่าชอบมาก
ไอ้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 ปามี่ทำสองเสียงให้อ๋อมแอมหน่อยดิ
เฮีย
เออ
สองกิโล
ป้าดเบิ่งเอาเด้
ดดอกไม้
นี่ครับบรรยากาศ
อแล้วพาขึ้นมา
สวยมันสวย
ครับ
สิแม่
มากวิวเนี้ย
เดี๋ยวลงมาถ่ายรูปกัน
อุ้ยเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปตรงนี้กัน
เขาค้อครับ
ใช่ใช่
แปดสิบบาทค่าเข้า
ตังมาเที่ยว
ครับเปิด
ป๊าด
ไม่แล้วแบบแสงมันพอดีเลยเนาะ
จูซีโร่คือไก่แท้
เนี่ยขึ้นเขา
สีลมมันเป็นโค้งไงมันก็เลยไกล
อันนี้แค่หนึ่งโลเนี่ย จะถึงแล้ว
อะไรนะ
อืมอืม
เอาได้เปิดเพลงยังขึ้นเขาก่อน
โบเมียนมีไฟ
เด้อ
มีฝ่ายตัวเพื่อคือพากันขึ้นมาหลังผู้คักแท้
ป้าดแสดงว่าเราขึ้นมาตรงที่เรามองว่าเรื่องมันสูงมากอะ
บ้านสูงกว่าครับ
ตอนนี้น่าจะสู
แล้วมองลงไปข้างล่างคือแบบเห็นหมดเลย
ง
ฉันเสียว
โอ้โห
สูงมากครับ
มากเลย
สูงมาก
โมเมนต์มันสูงก็พูดตาเบิกอีกตัวสูเนี่ย
ที่รักอ้วนกลัว
คุณกลัวอ่ะ
ไม่ใช่ว่าชอบมากเหรอ
ความดันขึ้นแล้วเด้อนี่
ไอ้อ้วนกลัวมาก
ตอนลงนะฉันจะใจวายแต่ตอนลง
ตอนลงมันเสียวไหวนะ
ตอนลงเบรกอย่าเบรกซอยกันเด้อตอนลงนะ
เบียกด้วย
ตอนเราขออนุญาตนอนนะครับ
แล้วทำไมไม่ไม่มีรถสักคันมีแต่เราอ่ะ
ที่รักตัวเองกลัวไหม
ไม่กลัว
อ่ายังเช้าอยู่
เราจะขึ้นมากินข้าวบนนี้เลยเหรอ
มันเช้าไง
ก็พี่สูงไง
พี่สุโทรแล้วนี่
บอกอย่าให้เลือกให้อย่าให้สูงหาสถานที่
แต่เขาบอกว่าเปิดหรือยังล่ะร้านอ่ะ
เปิดแล้วครับ
เขาเปิดแล้วไม่ใช่เหรอพี่สุโทรไปแล้ว
เปิดแล้วครับ
เอาก็เราอาจจะมีความโชคดีก็ได้ เรามีโอกาสได้ขึ้นมาข้างบน
เนี่ย จะถึงแล้วเนี่ย
อู้อู้อู้
อ่า
โอ้
ป้
รู้อะไร
โอ้
าด
โอ้นี่ครับ
อยากถ่ายรูป
วิมันสวยมาก
เหมือนขึ้นเครื่องบินเลย
เหมือนอยู่เครื่องบินเลยเนาะ
อาดออมแอมถ่ายเลยถ่ายเลยออมแอม
ที่รักห้ามมองนนนท์ห้ามมองนนนท์มองทางไป
ออมแอมถ่ายเลย
อ่า
เหมือนเหมือนเราอยู่บนเครื่องบินเลยเนี่ยวิว
อุ้ยอยากถ่ายรูปจังเลยดูดิ
อืมยัง
ตรงนี้เอาได้เลยอ่ะ
ใช่ถ้าเครื่องบินมันจะมีหมอก
อู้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 
ทางขึ้นชันมากครับแฟนครับ
อามีหอดมีงัวมีควายแถวนี้เนาะสูจะแม่นเอามาเลี้ยงสูง เวลาเอามันล่องไปจะลงยังไงเลยบัดนี้
บนโลกเราไป
มันอยู่นี่เลย
ตอนมาทำตัวเล็กไง
จะไปเลย
แล้วมันคลอดอยู่นี่ <laughs>
อะไรคือแอบ
อัน อันแจ็คกิโลแล้วเนาะตอนนี้
สองไอ้
ปาดงามแห้งออมแอมออมแอม
สอง
สวยมาก
มองทะเลหมอก
สวยมาก
ว่าฉันว่าฉันขึ้นเครื่องบินนี่ตอนนี้
ใช่เหมือนเราอยู่บนเครื่องบินเลย ได้วิวหน้าต่างด้วยนะ
สูงมาก ไอ้ภูที่เรามองเห็นนะ
สงสัยเราอยู่ข้างล่างแล้วเรามองขึ้นมาเนี่ยแหละเย่ว่ามันต้องใช่แน่นอนเลย
ปาล์มที่เรามองขึ้นมาที่ปาล์มมันมีไฟที่ปาล์มชี้อะปาล์มบอกกันไง
ที่ปาล์มบอกว่า ปาล์มบอกว่าเหมือนรีสอร์ทห้องพักเรียงแถวกันเลย มันต้อง อุ้ย
ก็มันเป็นภูเขาที่ติดอันนี้ไง
อุ้ยฝั่งนี้ก็สวย
โอ้ฝั่งนี้น่าถ่ายรูปจัง
นี่
แต่มันไม่มีที่จอดให้เรา
นี่นี่นี่คือกำไรของเราที่เราได้ขึ้นมาสูง
แต่ว่าตอนนี้ใจผมยังเต้นไม่หายเลยนะ
เออ
นี่ประมาณครั้งที่สิบได้แล้วมั้งพี่อะ
อะไรครั้งที่สิบ
มา
ตรงไหนเนี่ยจะบอกว่าไอ้ข้างบนนู่นนะ ไอ้คนละลูก
พูดแล้วน่าจะอยู่ยอดผู้เลยนะ
สู มากินเขาวยังคือมากิน
อีกอ้าวเหลืออีกหนึ่งกิหนึ่งนาทีตอนนี้
อ๋อเป็นเมื่อนี้เมื่อนี้เฮาเฮาเป็นคนสั่นสูง
เมื่อก่อนเมื่อก่อน
ถึงแล้วค่ะอาโยงร้านนี้
เนาะ
ว้า
เฮาเป็นคนสั่นสูง
ว ว้าววิวสวยมากอ้วนชอบ
กินแล้วตอนเย็นเราค่อยกินอีกทีนึง
นี่ไงอาหยงอา
ฉันจะไปถ่าย
มาก
หยงถึงแล้ว
รูป
ค่อยๆนะ
ไงอาหยงไง
อ้วนชอบมาก
นี่ไงมีที่จอดแล้วเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยว
นี่ไงอาหยง
อายง
เลยโอ้โห มีที่จอดด้วย
โอ้
โอ้ ว้าวแล้วว่าชอบมาก พี่ดิวถ่ายรูปที่ร้านเลย
สวยจังเลย
ใช่มุมนี้เลยที่อยู่ในรีวิว ก็เลยงงอยู่พี่สูทำไมเลือกมาสูงจังเลย
ไม่ไม่ได้ดูเลยค่ะเจ๊ไม่ได้ดูเลยเจ๊ใส่
บรรยากาศ
ใส่กางเกงก่อนนะ
อาโย
โอ้ยแบบแบบ
หัวใจสิว่ายโอ้ยภูเขาความดัน
ขอไปฉี่ก่อนนะไปฉี่
ปาด
ขึ้น
จะแตก
ไม่มันยังมีสูงกว่าเราอีกดูดินู่นนู่น
ความดันขึ้นแล้ว
นู่น
อะไรนะ
ปาดคนเฮาก็อยู่ได้ชั่วโมงเลย
ไม่แล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นโน่นภูทับเบิกอ่ะ
ผมว่าเอาแค่
ไหนพุทธเบิกไหน
ใช่ป่ะ
บอยบ่แม่นดอกทั้งนั้น
ใช่อันนี้ก็เป็นโอ้
จะเขาขึ้นไปสามเนี่ยสูงกว่านั้น
โอ้ตัวนั้นแหมนี่น่ะ
มีแต่มนุษย์อะไรเฮ็ด
โอ้โหดู
ไม่เรามองไปมันก็เหมือนสูงแต่พอเราขึ้น
ได้
นี่ดูครับทางกลับครับ
ไปมันก็
แต่ว่าของเราพอแล้วนะจะขึ้นไปพี่
นี่
ไม่ฉันเสียว
เหมือนผมเป็นความดันเลยผม
พอแล้วเสียว
ความดันขึ้น
ว่ามันความดันกลับมาพันผมเป็นน้ำเนียวะนี่
ฉันก็ความดันนะตอนเนี้ย
โอ้โหเป็นแบบนี้
ฉันไม่เป็นฉันเป็นอันนี้แหละ
เมื่อก่อนนี้ยังเป็นป่าอยู่เลยครับ
ที่ตรงนี้คือภูทับเบิกใช่ไหม
เมื่อ ยี่สิบยี่ผมขึ้นมาเมื่อยี่สิบปี
ตรงนี้คือเขตภูทับเบิกไหม
ที่แล้ว เกือบสามสิบปี
อ่ะภูทับเบิกเป็นตัวสูงใช่ไหม ต้นนู้น
ตอนเป็นตำรวจใหม่ๆมันยังไม่มีขนาดนี้ สามสิบกว่าปีสี่สิบเกือบสี่สิบปี
อันนี้เป็นหมู่บ้านดอยแล้วก็ข้างบนนู่นเป็นภูทับเบิก
ข้างบนภูทับเบิกครับผม บรรยากาศ แบบบ้านๆมีเค้กด้วย
ปั๊ม ปั๊มมี่ ขอหน่อยขอหน่อย เอากล้องสดเลย เอากล้องสดเลยนะ
สวยมากครับ
วิดีโอเหรอ
ขอหน่อย
ว้าว
ว้า วเรามาถึงแล้วค่ะ
อ่าสวยมาก
สวยมาก
นี่อุ๊ยบรรยากาศดีจริง
เรามาตอนเช้าด้วยไง
ข้างบนนี่เป็นภูทับเบิกนะตรงนู้นน่ะมันจะมีบ้านคนอยู่ตรงนู้น
ว้า วทุกคน
มีน้ำด้วยครับน้ำไหล บรรยากาศสุดยอด
เนี่ย
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
ว้าว วันนี้ต้องขอบคุณพี่สูนะคะที่ที่พาเรามา
อุ้ย มดแดง มดแดงไปเอาเสื้อที่มันเป็นขนสีดำมาให้หน่อยสิเขาจะใส่คู่กับอ๋อมแอ๋ม
นี่เราสั่งอะไรยัง
ถ่ายรูป
โอเคครับแฟนคลับ
มีข้าวไหมครับ
มี มีไข่ไหม ไข่มีอะไรมีหมดนะ
ไข่กระทะมีครับ
เหรอ
มีไข่กระทะ
ไข่กระทะ
มีกาแฟ
โอเคครับ
ไหนดูดิ
ดูก่อน พี่คือเข้าบริเช็ดกล่องบอมันชัดไหมพี่
น่าจะโอเค นายยุเอาไกลๆเลยเอาไกลๆ
อู้ฝั่งนี้สวย เร็วๆหนึ่งสองสาม
อ๋อมแอ๋มใช่อยู่นะ
นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้ก็ได้ค่ะ นั่นแหละ
อันนี้ได้ยุอันนี้ภาพไกล
บรรยากาศ
มีน้ำตกด้วย
ที่รักเงยหน้าขึ้นฟ้าเร็ว
บรรยายด้วยภาพครับ
หลับตาเงยหน้าสู่บรรยากาศ นั่นแหละ
คือบรรยากาศ
นั่นแหละ
เยี่ยมตาเนี่ยเพราะว่า
ทานหมดนะ
ใช่
เอ้ยไอ้นี่มันคอยจะคอนนั่นเนี่ย
ฮะ
ไอ้ไอ้นี่คอนนะไม่ทำไมไอ้ไม่คอนวะ ของพี่ทำไมคอนวะ
ไม่อะไรนะ หมายถึงว่าอะไร
มันทำไมคอนวะของพี่มันใส่ไปกุ๊กกุ๊ก
คอนคืออะไร
ภูหมอแก้ว
กุ๊กกักหล่นไปทิ้งนะกุ๊กกักกุ๊กกักเลย
อันนี้ต้องปันไดปันไดไปเจ้า
เนี่ย
เปล่าไม่
นี่คือภูหมอแก้วเหรอ
สูงสูงอ่ะ
หมอมือหอไว้
อันสูงสูงอ่ะยิ่งแบบ
ใช่
นี่ได้มุมเนี้ยขวัญ
ลองดูพี่จะลองนะ
เนี่ยมุมเนี้ยมาดูนี่มาดูกับพี่นี่
เอากล้องพิสูจน์กล้องพิสูจน์สวยเว้ย
วิ่งมาอยู่ต่างประเทศเลย
ต้องเอากล้องพิสูจน์
เดี๋ยวเราเราใส่คู่เสือเนาะ
ใช่กล้องพิสูจน์เลยสวย เอาคือคืออยู่ญี่ปุ่นแต่วันนี้
เออญี่ปุ่นแห้ง
เออ
เอาญี่ปุ่นมาก
ก็เน้นเน้นวิวแต่ว่าอันนี้เอากล้องสุดเลย
แรงมากคลิปดู พิสูจน์ญี่ปุ่นมาก
มันไม่ได้เหมือนอยู่ไทยนะเนี่ยต้นอันนี้ในซอยได้หลายเลย
คิมูจิ เออ
แล้วแบบเงียนเนี่ย
สวย
เสียแม่
ใช่ใช่
เหมือนรู้ว่าจะต้องไปไหนเนาะพี่สุเสื้อตัวนี้
เออมันมันมันใช้งานได้นะ
เอากล้องพิสูจน์มาถ่ายให้หน่อยเร็วถ่ายให้หน่อย
โอเคครับบรรยากาศครับผมแฟนคลับเซียเดี๋ยวเรานั่งกินข้าวนะครับสวัสดีครับ
ไปบอ
แล้วก็ถ่ายกล้องสุดไปแล้วแล้วไปแต่งเอา
เออมุมนี้นะนี่มุมนี้นะได้
บรรยากาศครับผมแฟนคลับครับ นี่ฮะ บรรยากาศจบคลิปนะครับผม สวัสดีนะนอน
ดีครับ
รูปหล่อ
อืม
เป็นผู้จัดการคนสวยซะด้วย
อืม